สวัสดีครับ ผมแบงค์ Uncle Bank นะครับวิดีโอในวันนี้ผมจะมาเปิดถุงต้นบอนสีที่ผมเพิ่งจะซื้อมาครับมาดูกันว่าผมซื้อต้นไหนมาเพิ่มกันบ้างครับ
Uncle Bank ขา
ก่อนที่เราจะไปเริ่มกันนะครับอย่าลืมกด subscribe ช่อง Uncle Bank แล้วกดไลค์วิดีโอนี้ให้เป็นกำลังใจให้ผมทำวิดีโอต่อไปด้วยนะครับเคยมีคุยกับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆหลังไมค์นะครับว่าช่วงนี้ผมก็พักการ F ต้นไม้ไปบ้างแต่ผ่านมา2วันก็คืออดใจไม่ได้จริงๆนะครับตอนนี้หันมาเล่นบอนสีเพิ่มมากขึ้นเพราะว่าต้องยอมรับว่ากระแสบอนสีเนี่ยมีเรื่อยๆนะครับแล้วก็ราคาเนี่ยลงมาแล้วพอราคาลงมาแล้วก็เป็นโอกาสเหมาะที่พวกเราเนี่ยจะไปช้อนซื้อมาสะสมเอาไว้นะครับเพราะว่าช่วงพีคๆเนี่ยซื้อไม่ไหวจริงๆนะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลางั้นเรามาเริ่มกันเลยแล้วกันนะครับผมเนี่ยไปซื้อมาจากที่ตลาดสนามหลวง2นะครับที่ร้านเดียวเลยวันนี้ซื้อมาจากร้านเดียวนะครับชื่อว่าร้านพี่มนตราคาเลเดียมนะครับเป็นร้านที่อยู่ที่ซอย8ใกล้ๆกับโซนปลานะครับเป็นร้านที่ขายบอนสีโดยเฉพาะเลยแล้วก็จะมีพวกปุ๋ยด้วยนะครับพี่เขาน่ารักมากเลยนะก็โดนมาหลายต้นเลยนะครับเริ่มกันที่ต้นนี้ครับต้นนี้นะครับเป็นบอนสีที่ชื่อว่ามิ่งมงคลนะก้านจะมีออกสีม่วงๆแบบนี้นะครับน่ารักดีแล้วก็กระถางนี้เนี่ยมี2ต้นนี้นะครับก็เลยดูดกแบบนี้นะแต่ละต้นที่ผมซื้อมานะครับราคาน่ารักอะราคาไม่เกิน300นะครับสำหรับทุกๆต้นที่ซื้อมาในคลิปนี้เลยพอโตกว่านี้นะลายเขาก็จะชัดมากขึ้นแล้วก็ใบใหญ่มากขึ้นนะครับตอนนี้เนี่ยก็มาในสภาพนี้นะก็เดี๋ยวเรามาอยู่กับเราดูว่าเขาจะโตไปแค่ไหนครับต้นต่อมานะครับเป็นต้นนี้ครับหน้าตาเนี่ยก็จะแตกต่างจากต้นตะกี้นิดนึงแต่ว่าชื่อเนี่ยค่อนข้างคล้ายกันมากนะครับชื่อม่วงมงคลตะกี้นี้คือมิ่งมงคลนะต้นนี้ชื่อม่วงมงคลก็ยังเป็นต้นเล็กๆอยู่นะครับมีลักษณะใบที่ออกแบบชมพูม่วงๆแบบนี้นะครับแล้วก็ก้านเป็นสีอ่อนไม่ใช่สีม่วงแบบตะกี้นี้นะครับหลังจากที่ซื้อไปแล้วเนี่ยผมก็ไป search ใน Google นะใบที่โตแล้วเนี่ยก็จะมีลักษณะใหญ่แล้วก็มีใบออกสีม่วงๆแดงๆนะครับสวยไปอีกแบบนึงนะครับสำหรับต้นนี้ซึ่งก็ยังไม่มีเหมือนกันนะต้องบอกเลยว่าต้นไม้ของร้านนี้เนี่ยอยู่ในสภาพที่แข็งแรงแล้วก็ฟอร์มดีน่ารักใบสวยนะครับทุกต้นเลยแล้วก็ราคาไม่ได้โหดร้ายด้วยนะสำหรับร้านนี้นะครับต้นถัดมานะครับเป็นต้นที่อยากได้มาสักพักนึงแล้วแต่ว่าราคาตอนที่สูงเนี่ยก็คือสูงมากนะครับเอื้อมไม่ถึงจริงๆไม่กล้านะแล้วพวกราคาเบาๆที่ขายตาม Shopee เนี่ยก็เป็นต้นจิ๋วๆที่ไม่กล้าสั่งเพราะว่าก็กลัวว่าเขาจะขิดระหว่างการขนส่งนะครับแล้วก็เจอในร้านนี้ว่ามีก็เลยเอามาด้วยแล้วกันนะครับเป็นต้นนี้ครับนั่นก็คือต้นชายชลนะครับใครที่เป็นสายบอนสีใครเป็นคนรักต้นไม้เนี่ยน่าจะต้องคุ้นเคยกับชื่อนี้แน่นอนนะเขาเคยมีช่วงหนึ่งที่แบบว่าเป็นที่ต้องการของตลาดมากๆเลยนะครับเขาเป็นบอนป้ายคลิปก่อนหน้านี้ที่ผมพูดในเรื่องของบอนที่บ้านเนี่ยผมมีต้นนางไหมใช่ไหมต้นชายชลเนี่ยก็จะมีความคล้ายกันนางไหมเนี่ยจะเป็นแบบป้ายแดงอันนี้ก็ป้ายแดงเหมือนกันแต่ว่าลายข้างนอกของเขาเนี่ยจะมีออกสีขาวมากกว่านะครับต้นเบบี้อย่างนี้ต้นนี้จำได้ว่าซื้อมากระถางนี้300 บาทนะครับก็ดูแล้วนะถึงเขาจะเป็นต้นเบบี้เนี่ยแต่ว่าดูแข็งแรงไม่ได้แบบดูเฉาหรือว่าดูใกล้ขิดนะครับก็เลยเลือกมานะแล้วก็กัดสีมีลายสีแดงแล้วด้วยนะครับสำหรับต้นชายชลเบบี้ต้นนี้นะครับก็เดี๋ยวมาอยู่กับ Uncle นะดูว่า จะโตไปแค่ไหนนะอย่าเพิ่งคิดนะลูกอย่าเพิ่งคิดอย่าเพิ่งคิดต้นที่ใหญ่ๆกว่านี้นะก็จะราคาสูงกว่านี้นะแล้วก็ลายก็จะชัดมากยิ่งขึ้นนะครับก็รู้สึกดีใจนะที่รู้สึกว่าได้ไปเจอมาแล้วก็ได้มีมาในกลุ่มปาร์ตี้ต้นไม้ของที่บ้าน Uncle นะครับใครที่เป็นสายสะสมผมว่าก็ไม่ควรพลาดต้นนี้นะต้นต่อมานะครับเป็นต้นนี้ครับชื่อว่าอะไรผมไม่แน่ใจอ่ะ ดูสิโป๊ะหมดเลยเขารู้หมดเลยว่าอยู่แถวไหนเนี่ยโอเคต้นถัดมานะครับเป็นต้นนี้ครับชื่อว่าดอนเจดีนะครับ เป็นอีกต้นหนึ่งที่มีลักษณะใบที่โดดเด่นนะ ต้นนี้เนี่ยจากที่ผมสัมผัสดูนะครับใบของเขาเนี่ยจะมีความหนานะแล้วก็ลายใบลักษณะอะไรอย่างนี้เนี่ยจะคล้ายๆกับเจ้าต้นบอนรวยล้นฟ้าที่ผมเคยพูดไปในคลิปก่อนหน้านี้นะครับแต่ว่าต้นนั้นเนี่ยใบจะมีลักษณะแดงกว่านี้ทั้งใบนะครับแต่ว่าต้นนี้เนี่ยเป็นสีเขียวนะก็เลยเอามาเพราะว่าเพื่อที่จะได้แบบว่าเป็นแบบว่าหยินหยางอะไรอย่างนี้นะก็สวยดีนะครับสำหรับต้นนี้ดอนเจดีผมไม่ค่อยเห็นขายเท่าไหร่นะก็พอเจอปั๊บก็รู้สึกแปลกดีก็เอามาสะสมเอาไว้ในคอลเลกชันครับเพราะกระถางนี้ค่อนข้างใหญ่ราคาประมาณ200กว่าบาทนะครับต้นต่อมานะครับเป็นต้นนี้ครับ แวง ชื่อว่านางเสือดาวแงวลายใบของเขาเนี่ยเป็น บอนที่มีลายจุดๆเหมือนเสือดาวนะแต่ว่าเป็นจุดที่เป็นสีชมพูเป็นเสือดาวสาวหรือเปล่านะก็เลยเป็นที่มาของชื่อนางเสือดาวเนาะก็แปลกประหลาดดีนะครับเพราะว่าผมมันมีต้นที่คล้ายๆอย่างนี้ที่เป็นอารมณ์ feel สาวน้อยปะแป้งอ่ะแต่ว่าอันนั้นนะเขาจะเป็นจุดสีขาวสีชมพูใช่ไหมครับแต่อันนี้เนี่ยจะเป็นจุดสีชมพูบานเย็นแบบนี้นะครับก็ดูแปลกตาดูสวยดีนะครับถ้าเราเข้าวงการบอนสีแล้วมันยากที่จะแบบว่าอยู่มีแค่หนึ่งต้นนะมันแบบพอมีแล้วมันก็ต้องแบบมีสะสมสะสมอีกเพราะว่าบอนสีของประเทศไทยเราเนี่ยนะครับ มีเยอะมากเลยมีหลายลายมากเลยนะครับแล้วก็ข้อดีก็คือราคาบางต้นเนี่ยไม่ได้แพงนะแล้วก็เราอยู่ในประเทศที่สามารถปลูกเขาได้อย่างงามกระแสบอนสีอย่างเมืองนอกพวกฝรั่งเนี่ยเขาก็ชอบนะแต่ว่าด้วยความที่เขาเป็นเมืองหนาวใช่ไหมครับเขาก็จะปลูกไม่ค่อยงามเพราะฉะนั้นเนี่ยเรามีจุดเด่นตรงนั้นนะครับเราก็ถือว่าเป็นโอกาสในการที่เราจะนำมาปลูกแล้วกันเนาะ มาถึงต้นสุดท้ายของคลิปนี้นะครับเป็นต้นนี้ครับ แวง ต้นนี้เนี่ยเป็นต้นที่พี่เขาเอาป้ายออกไปนะครับผมก็เลยจำไม่ได้ว่าชื่ออะไรนะต้นนี้เนี่ยไม่ใช่สาวน้อยป่าแป้งแล้วก็ไม่ใช่ธมยาหน้าตามันจะคล้ายๆกันมากเลยแต่ว่าลักษณะใบเนี่ยจะกลมๆกว่าแล้วก็สาวน้อยป่าแป้งเนี่ยใบมันจะยาวๆกว่าใช่ไหมครับแต่อันนี้เนี่ยจะกลมกว่านะถ้าผมจำไม่ผิดจะชื่ออะไรที่มีสุโขทัยอะไรสักอย่างนี่แหละไม่แน่ใจว่าใช่ชื่อถูกหรือเปล่านะใครที่รู้ชื่อต้นบอนต้นนี้ถูกนะครับก็ช่วยคอมเมนต์ลงมาใต้คลิปนี้บอกผมหน่อยนะครับลายสีเนี่ยก็จะสวยๆแบบนี้เลยนะครับจะกระจายใหญ่ เยอะกว่าสาวน้อยปะแป้งนะครับ ถึงแม้ว่าเขาจะคล้ายๆกันนะแต่ว่าก็ไม่ได้เหมือนกันซะทีเดียวนะครับ ปฏิเสธไม่ได้เลยว่ามันสวยแล้วควรจะต้องมีนะครับ ตอนแรกก็คิดอยู่ว่าเอาดีไหมเอาดีไหมสุดท้ายก็เอามาเหอะนะ อย่าคิดอะไรเยอะนะครับกับการปลูกต้นไม้นะ ถ้าเราซื้อแล้วเรามีความสุขก็ซื้อไปเถอะนะครับ และนี่ก็เป็นต้นไม้ทั้งหมดที่ผมซื้อมาในคลิปนี้จากสนามหลวง 2 ที่ร้านมนตราคาเลเดียมซอย 8 โซนปลานะครับ จะเป็นร้านที่อยู่ใกล้ๆโซนปลานะครับเดี๋ยวผมมาใส่รูปไว้ตรงนี้นะ พอดีว่าผมมีถามเขาอะนะครับ พี่เขาบอกว่าเขายังไม่ได้สะดวกส่งไปรษณีย์นะสำหรับใครสนใจและบ้านอยู่แถวนี้เนี่ยก็มีโอกาสแวะมาที่สนามหลวง 2 ก็แวะไปที่ร้านนี้ได้นะครับ ร้านนี้ ซึ่งผมไม่ได้สปอนเซอร์นะ คือทุกต้นนี้ก็คือไปซื้อมาเองนะครับ แล้วก็เอามารีวิวเปิดถุงให้เพื่อนๆดูแล้วกันนะครับ ใครที่เป็นสายต้นไม้นะก็แนะนำนะครับ หรือถ้าเกิดว่าใครไม่ได้อยู่ใกล้ๆกับแถวโซนสนามหลวง 2 เนี่ย ก็ลองไปเดินดูตลาดต้นไม้แถวบ้านเพื่อนๆดูก็ได้นะครับ ว่า มีต้นแบบสไตล์อย่างนี้หรือเปล่านะสำหรับใครที่สนใจนะครับ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบวิดีโอนี้นะครับ วิดีโอนี้ก็จะมาประมาณนี้ครับ เรามาดูกันว่าวิดีโอหน้านะครับผมจะพูดถึงเรื่องอะไร ถ้าอยากจะให้พูดถึงเรื่องอะไร หรือมีคำถามอะไรนะครับ ก็คอมเมนต์ลงมาใต้คลิปนี้ก็ได้นะครับ ถ้าผมพูดผิดตรงไหนเนี่ยก็ขอโทษด้วยตรงนี้นะครับ จะตามผมเพิ่มได้ที่เพจ Uncle Bank หรือที่ Instagram Hi Uncle Bank ครับ แล้วเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้านะครับ วันนี้ผมขอตัวไปจัดเด็กๆ ไว้ในโซนต้นไม้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย